คุณผู้ชมคะ ที่ตลาดหนานเหมินกรุงไทเป บรรยากาศยังคงคึกคัก ประชาชนต่างพากันออกมาซื้อวัตถุดิบและอาหาร พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ย้ำว่า เดิมทีก็ระมัดระวังด้านสุขอนามัยอยู่แล้ว เช่นใช้ถุงพลาสติกหยิบจับวัตถุดิบแทนการใช้มือเปล่า บางร้านมีการแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจน เช่น คนหนึ่งคิดเงิน อีกคนหนึ่งจัดอาหาร เพื่อลดความเสี่ยงของการปนเปื้อน เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยด้านอาหาร สำนักงานอาหารและยาไต้หวัน ได้ประกาศแก้ไขมาตรฐานและเกณฑ์ด้านสุขอนามัย โดยข้อกำหนดใหม่ระบุว่า ขณะเตรียมอาหาร
本来就很注重啊，我们当然会用袋子抓啦，比较干净啊，而且又反面过来，根本就不会摸到菜，这是常识。
ห้ามสัมผัสเงินก่อนหรือหลังทันทีโดยไม่เปลี่ยนถุงมือหรือทำความสะอาดซึ่งไม่เพียงครอบคลุมเฉพาะร้านค้าเท่านั้น
有规定就照规定走啊，有人捡交给里面，啊，里面包装。
แต่ยังรวมถึงผู้ให้บริการจัดส่งอาหารอีกด้วยการแก้ไขกฎดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ทันที และจะขยายขอบเขตบังคับใช้ให้ครอบคลุมถึงร้านอาหาร แผงลอย รวมถึงอุตสาหกรรมเดลิเวอรี่ เมื่อพบการละเมิดจะต้องดำเนินการแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด ผู้ฝ่าฝืนอาจถูกปรับสูงสุด 200 ล้านเหรียญไต้หวัน ประชาชนบางรายกล่าวว่าแม้ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้
最好是有这样的规定啊，对消费者比较好啦，也吃起来也会比较那个安全。
แต่การมีมาตรฐานสุขอนามัยที่ชัดเจนเช่นนี้
我倒是没有
ย่อมช่วยให้ผู้บริโภครู้สึกปลอดภัยและมั่นใจต่อการบริโภคปัจจุบันได้มีการกำหนดให้พนักงานเดลิเวอรี่ต้องผ่านการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย
特别的去有这样的想法。那如果说有一个该有的SOP 是最好。
และอาหารที่จัดส่งนั้นต้องบรรจุหีบห่ออย่างมิดชิด เพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิระหว่างการขนส่ง การแก้ไขกฎครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงของการปนเปื้อนในอาหาร และสร้างความมั่นใจว่าประชาชนจะสามารถบริโภคอาหารอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ปุณรัตน์ ชันชัยเมธาวัฒน์รายงาน